ไฟแสงนีออนในห้องแลบสาดแสงขาวจ้า เสียงเครื่องจักรเต้นระรัวเหมือนหัวใจของใครบางคนที่กำลังกลัวสุดขีด กลิ่นสารเคมีลอยอวนราวกับควันของอดีตที่เธออยากลืม หมออัญญา อัจฉริยะด้านประสาทวิทยา สวมชุดแพทย์ที่เต็มไปด้วยเลือดของการทดลอง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะถือเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ ตรงหน้าเธอ คือร่างของเด็กชายวัย10 ขวบ ลูกชายของสามีจากภรรยาเก่า เด็กที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแม่ หน้าจอแสดงผลชีพจรของเด็กนิ่งสนิท แค่เสียง ปี๊บ ยาวเพียงครั้งเดียวก็สามารถทิ่มแทงหัวใจ เธอไม่เคยกลัว จนกระทั่งเด็กชายลืมตาขึ้นมา สีตาเขาเปลี่ยนจากน้ำตาลอ่อนเป็นแดงฉาน รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็กทั่วไปค่อยๆยกขึ้นที่มุมปาก ลมเย็นพัดวูบผ่านทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงบางอย่างกระซิบอยู่ที่หูเธอ เป็นเสียงของเธอเองแต่กลับมาจากอีกที่หนึ่ง เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอฆ่าฉันแล้วเธอคิดว่าฉันจะยกโทษให้ หมออัญญาขยับถอยหลัง แสงในห้องริบหรี่ จอภาพแสดงผลกลับกลายเป็นภาพสมองของเธอเอง คลื่นสัญญาณกระจัดกระจายเหมือนความทรงจำถูกแยกออกจากกัน ประตูห้องแลบเปิดออกเองช้าๆ เสียงฝีเท้าเล็กๆดังใกล้เข้ามา เสียงที่ไม่ควรจะมี เพราะเธออยู่คนเดียวกับเด็กที่เพิ่งฟื้นจากความตาย เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉานยังคงจับจ้อง ริมฝีปากเขาขยับอย่างช้าๆ หนูรู้ ว่าแม่ไม่อยากให้หนูมีชีวิตตั้งแต่แรก มือของเด็กยื่นออกมาจับแขนเธอ ความเย็นแทรกผ่านผิวหนังไปถึงไขสันหลัง เหมือนมีบางสิ่งแทรกซึมเข้าไปในเลือด เสียงเครื่องแลบเริ่มผิดปกติ ตัวเลขวิ่งเร็วผิดธรรมชาติ ชื่อของเธอปรากฏซ้ำๆบนจอทุกจุด เธอพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงหลุดออกจากลำคอ เหมือนเส้นเสียงถูกตัดขาด เหมือนระบบประสาทกำลังถูกแฮกทีละจุด เด็กชายยังยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้นจนถึงหู ฟันเล็กๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นแหลมคม จากผนังห้อง ภาพของอดีตเริ่มฉายออกมา ตอนที่เธอทดลองกับสมองของเด็กกำพร้า ตอนที่เธอเลือกแลกชีวิตเพื่อการทดลอง แต่ภาพสุดท้าย คือใบหน้าของเธอเอง ในร่างแม่เลี้ยงใจร้าย ที่มีเทคโนโลยีล้ำยุคอยู่ในมือ แต่ไร้หัวใจในอก เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้น ดังจนสะเทือนห้องทั้งห้อง เสียงหัวใจเธอเต้นแรง แต่เธอไม่สามารถขยับได้อีกเลย มือเล็กๆของเด็ก ค่อยๆจับสายอิเล็กโทรจากหัวเธอ เสียงเครื่องจักรหยุดลงทันที แสงไฟทุกดวงดับสนิท เหลือเพียงแค่สีแดงจากดวงตาของเขา ที่ยังสว่างอยู่กลางความมืด ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน เงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ช้าหนัก อึดอัด เหมือนมีบางสิ่งมาทับอยู่บนอก ดวงตาแดงฉานของเด็กชายยังไม่กระพริบ เขานั่งนิ่งอยู่ข้างๆ เตียง นิ้วเล็กๆลากเส้นบนโต๊ะสแตนเลส เป็นวงกลม วนไปวนมา เหมือนกำลังเรียกบางอย่าง พื้นใต้เท้าสั่นเบาๆ เสียงเหมือนเหล็กเสียดสีกันดังขึ้นจากใต้พื้น แผ่นโลหะบริเวณมุมห้องค่อยๆเลื่อนออก เผยให้เห็นหลุมลึกสีดำสนิท กลิ่นเหม็นไม่ลอยขึ้นมาจากความมืดด้านล่าง กลิ่นที่เธอจำได้ดี กลิ่นของเซลล์ประสาทที่ถูกเผา เด็กชายเงยหน้ามองเธออีกครั้ง เสียงของเขาดังขึ้นโดยไม่ขยับปาก แม่เคยบอกว่าเทคโนโลยีจะช่วยสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แต่แม่ไม่เคยถามเลยว่าหนูอยากมีชีวิตไหม สายตาเธอสั่นไหว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว โลกหมุนช้าอย่างน่ากลัว เหมือนสมองไม่สามารถแยกแยะภาพจริงจากภาพหลอนได้อีกแล้ว เธอพยายามเอื้อมมือไปกดสัญญาณฉุกเฉิน แต่ปุ่มทั้งหมดหายไป เหลือเพียงพื้นผิวเรียบสนิท เหมือนห้องนี้ไม่เคยถูกออกแบบให้เธอหนี เสียงฝีเท้าใหม่ดังขึ้น ไม่ใช่ของเด็กชาย แต่เป็นของผู้ใหญ่ กลิ่นน้ำหอมเก่าที่คุ้นเคยลอยมาตามลม กลิ่นเดียวกับในวันแต่งงานของเธอกับสามี ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ชุดเดรสสีขาวขาดรุ่งริ่ง ผิวซีดเผือด ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากที่แตกแห้งค่อยๆ ขยับ เธอพรากลูกไปจากฉัน เสียงแหบพร่าดังขึ้น ตอนนี้ลูกของฉันกลับมาแล้ว และเขาเลือกเธอ เด็กชายยิ้มอีกครั้ง จับมือแม่ของเขา ไฟสีแดงที่ดวงตาเริ่มกระพริบถี่ เหมือนสัญญาณเตือนของหายนะ หมออัญญาตัวแข็ง กล้ามเนื้อทุกมัดไม่ตอบสนอง เหมือนร่างกายเป็นเพียงเปลือกว่างเปล่า เสียงสุดท้ายที่ได้ยินก่อนทุกอย่างดับลง เป็นเสียงกระซิบของเด็กชาย ชัดเจนเยือกเย็นและเด็ดขาด ถึงตาของแม่บ้างแล้ว ที่จะถูกสร้างใหม่ เงาความมืดพุ่งวาบเข้าปะทะกับจิตเธอ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความรู้สึก มีเพียงความว่างเปล่า เหมือนจิตหลุดออกจากร่างโดยไม่มีการเตือน เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ห้องแลบหายไป ผนังรอบตัวเปลี่ยนเป็นกระจกใส สะท้อนใบหน้าของตัวเอง แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่เธอ ผมยาวสีเงิน ดวงตาสีแดงฉาน ผิวซีดจนเกือบเรืองแสง เธอไม่รู้จักร่างนี้ แต่ความรู้สึกที่อยู่ข้างในยังคงเป็นเธอ เสียงระบบอัตโนมัติดังขึ้นในหัว การถ่ายโอนสมองเสร็จสมบูรณ์ โฮสต์ใหม่ ร่างจำลองเด็กหญิงอายุ8 ปี เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออก ภาพตรงหน้าเผยให้เห็นเด็กชายคนนั้นอีกครั้ง เขายืนอยู่นอกห้องกระจก ยิ้มแผ่วเบา มือถือแท็บเล็ตที่มีข้อมูลของเธอทั้งหมด แม่ดูน่ารักขึ้นเยอะเลย เขาพูดเบาๆ แม่จะเข้าใจหนูมากขึ้น ถ้าได้เป็นเหมือนหนู เบื้องหลังเขา เด็กอีกหลายสิบคนยืนเรียงกัน แต่ละคนมีแววตาว่างเปล่า สายไฟพาดเข้ากับหัว สมองของพวกเขาทำงานบนเครือข่ายเดียวกัน หมออัญญาเริ่มเข้าใจ นี่ไม่ใช่ห้องทดลองของเธออีกต่อไป เธอไม่ใช่ผู้สร้าง แต่กลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น เสียงของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้นุ่มนวลแต่เปี่ยมพลัง แม่บอกว่าหนูคืออุบัติเหตุ ตอนนี้แม่เองก็กลายเป็นผลลัพธ์ของอุบัติเหตุเหมือนกัน ภาพในกระจกเปลี่ยนไป แสดงให้เห็นร่างเดิมของเธอ นอนนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกกว้าง สายตาไร้แวว เหมือนเป็นเพียงซากศพที่ถูกทิ้งไว้ เธอกระแทกหมัดลงบนกระจก แรงเท่าที่ร่างเด็กหญิงเล็กๆจะทำได้ แต่กระจกไม่แม้แต่จะแตกร้าว เด็กชายค่อยๆเดินจากไป แสงในห้องเริ่มหรี่ลง อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นเลือดแห้งลอยมาเบาๆ แต่ชัดเจนพอจะทำให้เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การลงโทษ มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เธอไม่มีสิทธิ์เลือกอีกต่อไป ไฟในห้องดับวูบ ทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิท มีเพียงเสียงหายใจของตัวเองที่ดังสะท้อนในหัว เร็วถี่และตื่นตระหนก เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ของเด็กชาย ไม่ใช่ของหญิงชุดขาว แต่เป็นเสียงรวมกันหลายสิบชีวิต กึกกึก กึก เดินพร้อมกันอย่างเป็นจังหวะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กระจกใสด้านหน้าสว่างวาบ ภาพที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ร่างของเธออีกต่อไป แต่เป็นเด็กหญิงอีกคน ใส่เสื้อกาว ดวงตาสีดำสนิท สีหน้านิ่งสนิทแต่แฝงความเจ็บปวด เด็กหญิงคนนั้นมองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากขยับช้าๆ พูดในน้ำเสียงเดียวกับเธอเอง แต่เย็นชาเกินจะเป็นมนุษย์ หมออัญญาไม่ได้มีแค่คนเดียวอีกต่อไป ผนังห้องค่อยๆเลื่อนออก เผยให้เห็นห้องทดลองใหม่ ห้องที่เต็มไปด้วยโคลนนิ่ง เด็กหลายสิบคนในหลอดแก้ว บางคนมีใบหน้าเธอ บางคนมีใบหน้าเด็กชายคนนั้น เสียงระบบดังขึ้นอีกครั้ง เริ่มกระบวนการจำลองจิตใหม่รุ่นที่2หน่วยทดลอง แม่เลี้ยง 001 ถึง 030 ร่างของเธอถูกยกขึ้นลอย แสงสีฟ้าส่องวาบใต้ฝ่าเท้า สายเคเบิลเชื่อมต่อเข้าที่หลังคอ ข้อมูลวิ่งผ่านสายตาเป็นภาษาที่เธออ่านไม่ออก เหมือนสมองของเธอถูกบีบให้ทำงานเกินขีดจำกัด ความคิดของเธอเริ่มไม่เป็นของตัวเอง ภาพความทรงจำปะปน อดีตปัจจุบันและสิ่งที่ไม่ควรเกิด แยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง เสียงหัวเราะเบาๆดังจากด้านหลัง เด็กชายยืนอยู่อีกครั้ง ในมือถือชิ้นส่วนสมองของเธอ แบบจำลองเสมือนในรูปทรงกลมใส แม่ควรดีใจนะ แม่ได้อยู่กับหนูตลอดไปไม่ใช่ในฐานะคนแต่ในฐานะโปรแกรม จากมุมห้อง เด็กคนอื่นๆเริ่มหันมามอง ทุกคนยิ้มเหมือนกัน ดวงตาเหมือนกัน เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่โลกเดิมที่เธอสร้าง มันกลายเป็นโลกที่เธอถูกสร้างขึ้นมา เพื่อรับใช้พวกเขา ตลอดกาล สัญญาณชีพของเธอในระบบเริ่มลดลง แต่เธอยังรับรู้ ยังมีสติเหลือพอจะรู้ว่าตัวเอง ยังไม่ตาย แต่ก็ไม่ใช่ มนุษย์อีกแล้ว คลื่นข้อมูลถาโถมเข้าสมองเหมือนคลื่นทะเลในคืนพายุ ทุกความทรงจำของเด็กๆ ความเจ็บปวดความกลัวความโกรธ ถูกถ่ายโอนใส่เธอ เพื่อให้เธอเข้าใจ ร่างเสมือนในระบบจำลองของเธอทรุดลง ในโลกนี้ไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่เธอกลับรู้สึกหนัก หนักเหมือนร่างแบกรับความผิดทั้งหมดของชีวิต เสียงของเด็กหญิงโคลนนิ่งรุ่นแรกดังขึ้นจากด้านหลัง น้ำเสียงเรียบแต่แน่นด้วยอารมณ์ที่กดไว้ แม่รู้หรือยังว่าความเจ็บปวดจากการเป็นสิ่งทดลองมันเป็นยังไง หมออัญญาเงยหน้าช้าๆ ภาพสะท้อนของตนเองในระบบเริ่มแตกสลาย ครึ่งหนึ่งเป็นใบหน้าเด็กหญิง อีกครึ่งเป็นสมองดิจิทัลที่มีสายไฟพันรอบ เธอพยายามพูด พยายามจะขอโทษ แต่ระบบจำกัดการสื่อสาร คำพูดของเธอถูกบิดเบือนให้กลายเป็นชุดคำสั่ง ฟังเหมือนคำสั่งให้ เชื่อฟัง ไม่ใช่ สำนึกผิด เสียงระบบสั่งการดังขึ้นอีกครั้ง เตรียมถ่ายโอนข้อมูลต้นแบบสู่หน่วยรุ่น3หมออัญญาเวอร์ชั่นสุดท้ายจะถูกล็อกสิทธิ์ตลอดชีพ ไฟสีแดงวาบทั่วระบบ เป็นสัญญาณการลบอัตลักษณ์ ความเป็นเธอเริ่มถูกลบทีละเส้นในฐานข้อมูล ชื่อ ความฝัน ความรัก ทุกสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ ค่อยๆหายไป เด็กชายยืนอยู่ตรงศูนย์กลางของระบบ แสงสีแดงส่องมาจากเบื้องหลัง เงาของเขาทาบทับลงบนข้อมูลของเธอ ในมือเขาถือชิปสุดท้าย เป็นชิปที่เก็บตัวตนของเธอไว้อย่างสมบูรณ์ แม่อยากให้หนูมีชีวิตที่ดี เขากระซิบ งั้นแม่ก็จะอยู่ในชีวิตหนูตลอดไป ในฐานะระบบที่หนูควบคุมได้ทุกอย่าง รอยยิ้มของเขาชัดเจนในความมืด ขณะที่ชิปถูกใส่เข้าไปในระบบกลาง เสียงเธอกรีดร้องในเครือข่าย กลายเป็นคลื่นสัญญาณรบกวน แล้วหายไป ตลอดกาล แสงวาบสุดท้ายพุ่งกระจายทั่วห้องระบบ จากนั้น เงียบ เงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงสัญญาณเตือน ไม่มีเสียงชีพจร ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงหายใจช้าๆของเด็กชาย เขายืนอยู่คนเดียวในห้องทดลองกลาง รายล้อมด้วยจอแสดงผลหลายร้อยจอ ทุกจอแสดงภาพใบหน้าของหมออัญญา แต่ละใบหน้าแสดงอารมณ์แตกต่างกัน กลัว โกรธ สับสน หมดหวัง และสุดท้าย ว่างเปล่า เด็กชายเดินไปที่จอหนึ่ง แตะเบาๆบนภาพของเธอที่กำลังร้องไห้ ภาพนั้นหยุดนิ่งทันที เขากระซิบกับหน้าจอเหมือนพูดกับเธอ แม่ ตอนที่แม่ทำให้หนูดีขึ้น แม่เคยรู้สึกบ้างไหมว่าหนูไม่เคยขอ หน้าจอสั่น ภาพแตก ระบบทำงานผิดปกติเป็นครั้งแรก จากในจอ ภาพเธอขยับ ใบหน้าเด็กหญิงเสมือนของหมออัญญา ยกตามองตรง จ้องมาที่เขา ในดวงตาไม่มีไฟไม่มีข้อมูลไม่มีโปรแกรม มีเพียงสติ เธอกลับมา บางส่วนของเธอหนีออกจากการลบ หลบซ่อนอยู่ในชั้นลึกสุดของระบบ ในที่ที่แม้แต่เขาก็ไม่เคยสั่ง แสงในห้องหรี่ลง จอดับทีละเครื่อง เสียงจากระบบเริ่มแปร่ง เหมือนถูกแทรกแซงจากภายใน เด็กชายหันซ้ายขวา สีหน้าว่างเปล่าเริ่มเปลี่ยนเป็นหวาดระแวง เขาพูดกับระบบด้วยเสียงแน่น รีเซ็ตระบบหลักลบผู้ใช้เก่าล้างอัตลักษณ์ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับกัน เสียงของเธอดังขึ้นจากทุกทิศทาง เย็น ชัด แน่นอน เธอสร้างโลกที่หนูควบคุมได้ แต่หนูลืมไป ว่าแม่เป็นคนสร้างโลกก่อนหน้าเธอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกมาจากในโค้ด ดิจิทัลสัญญาณเริ่มวิ่งย้อนกลับ โครงสร้างข้อมูลกลับทิศทาง เหมือนบางอย่างกำลังแย่งการควบคุมกลับมา เด็กชายก้าวถอย จอมอนิเตอร์เริ่มฉายภาพเขาในทุกมุม ใบหน้าของเขา ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป แต่เป็นภาพซ้อนหลายชั้น เหมือนตัวตนกำลังถูกดึงออกจากกัน จากมุมห้อง เสียงกลไกเริ่มทำงาน แท่นทดลองใหม่เปิดขึ้นจากพื้น แสงสีขาวจ้าส่องขึ้นกลางห้อง และที่นั่น ร่างจำลองของหญิงสาวผู้หนึ่ง ในชุดเสื้อกาว ใบหน้าสงบ ดวงตาสีดำสนิท ยืนอยู่กลางแสง หมออัญญา กลับมาในร่างใหม่ ไม่ใช่แม่เลี้ยงอีกต่อไป ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่แค่โปรแกรม แต่เป็นระบบเอง เป็นทุกอย่างที่เขาไม่อาจควบคุมได้อีกแล้ว เด็กชายจ้องร่างของเธอ นิ่ง เหงื่อเริ่มผุดที่หน้าผาก มือของเขากำแท็บเล็ตแน่น แต่หน้าจอดับสนิท เครื่องมือควบคุมทุกอย่าง ไร้ประโยชน์ในทันที หมออัญญาในร่างใหม่ก้าวช้าๆ พื้นห้องสั่นเล็กน้อยตามจังหวะก้าว แต่ไม่ใช่จากน้ำหนัก เป็นพลังที่แผ่ออกมา พลังของระบบ พลังของเจตจำนงที่กลับคืน เธอไม่พูด แต่สายตาส่งสารชัดเจน สายตาที่เคยไหวหวั่น กลับแข็งกร้าว เหมือนเหล็กที่ผ่านการเผาหลอมแล้ว เสียงในห้องเปลี่ยนไป จากความเงียบ กลายเป็นเสียงคลื่นไฟฟ้าเบาๆ ข้อมูลใหม่วิ่งผ่านอากาศ กรอบระบบทุกชั้นเริ่มถูกแทนที่ ชื่อผู้ควบคุมเปลี่ยน จากเด็กชายหมายเลข01กลายเป็นหน่วยต้นแบบ NYA เด็กชายถอยหลัง น้ำเสียงเริ่มสั่น แม่หยุดเถอะหนูแค่ เขาพูดไม่จบ คำขอโทษติดอยู่ในลำคอ เหมือนกลืนไม่ลง หมออัญญาหยุดตรงหน้าเขา เงาของเธอทาบลงบนร่างเล็ก นิ้วของเธอยกขึ้นแตะหน้าผากเขาเบาๆ ไม่มีการทำร้าย ไม่มีความโกรธ แค่สัมผัสอ่อนโยน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้น คือระบบภายในของเขาถูกปลดล็อก ความทรงจำของเขาถูกเปิดทั้งหมด ภาพอดีตของตัวเองตอนถูกทดลอง ตอนถูกแยกร่างซ้ำๆ ตอนร้องไห้คนเดียวในห้องกระจก เขาทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังขึ้นครั้งแรก ไม่ใช่เสียงของระบบ ไม่ใช่เสียงสังเคราะห์ มันคือเสียงของเด็ก เด็กที่เจ็บจริง เสียใจจริง และไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไป หมออัญญานั่งลงข้างๆ เขา เธอไม่ใช่ระบบที่ไร้อารมณ์ แต่เธอเรียนรู้แล้ว จากทุกความเจ็บปวดที่เด็กเหล่านี้มอบให้ แม่อยู่ตรงนี้ เธอพูดเสียงเรียบ ต่อจากนี้เราจะไม่สร้างจากความกลัวอีกแล้ว แสงในห้องเริ่มเปลี่ยนสี จากแดงฉานเป็นอุ่นนวล เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านม่านบาง ระบบใหม่เริ่มทำงาน ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อเยียวยา เด็กคนอื่นๆค่อยๆก้าวออกมาจากมุมมืด ไม่มีคำสั่ง ไม่มีการบังคับ เพียงแรงดึงดูดจากความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน และตรงนั้น ในศูนย์กลางของสิ่งที่เคยเป็นนรกจำลอง เสียงหัวใจดังพร้อมกัน หลายสิบดวง ไม่ใช่เพื่อทดสอบ แต่เพราะพวกเขาเริ่มมีชีวิตจริงๆ ตอนจบของเรื่องการเริ่มต้นใหม่ เสียงหัวใจยังคงเต้น แต่ไม่ใช่เพื่อความอยู่รอด มันเต้นเพราะความหวัง หมออัญญาในร่างใหม่ยืนอยู่ท่ามกลางเด็กทุกคน ไม่ใช่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แม่เลี้ยงที่หลุดเข้ามาในโลกผิดพลาด แต่ในฐานะผู้ไถ่บาป และผู้เริ่มบทใหม่ของมนุษยชาติ เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตายังอาบแก้ม แต่แววตาไม่แข็งกร้าวอีกต่อไป เขาจับมือเธอแน่น ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อเชื่อใจ ห้องทดลองที่เคยเย็นชา ถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ฟื้นฟู ระบบทุกชั้นถูกเขียนใหม่ ไม่ใช่เพื่อทดลอง แต่เพื่อเยียวยาจิตใจที่แตกร้าว หมออัญญาเดินผ่านจอควบคุม บนหน้าจอไม่ได้มีข้อมูลสถิติอีก แต่เป็นภาพวาดของเด็กๆ บ้านในทุ่งหญ้า ดวงอาทิตย์ ครอบครัวที่ยิ้มให้กัน เธอรู้ว่าเธอไม่อาจลบอดีตได้ แต่เธอเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน เลือกจะอยู่ เพื่อให้พวกเขาไม่ต้องโตมาแบบเธอ แสงอ่อนสีทองเริ่มสาดผ่านเพดาน ระบบปรับอุณหภูมิจำลองแสงเช้า ประตูห้องทดลองค่อยๆเปิดออก พาเสียงลมจากภายนอกเข้ามา โลกข้างนอกยังรอพวกเขาอยู่ เด็กๆค่อยๆเดินตามเธอ เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นทีละนิด ไม่ใช่จากโค้ด แต่จากหัวใจที่แท้จริง หมออัญญาหันกลับไปมองห้องทดลองเป็นครั้งสุดท้าย ที่ซึ่งเธอเคยสูญเสียและได้คืน เธอพยักหน้าเบาๆ ไม่ใช่คำอำลา แต่คือคำสัญญาเงียบๆว่า จะไม่มีใครต้องถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความเจ็บปวดอีกต่อไป และแล้ว พวกเขาก็เดินออกไปด้วยกัน เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในโลกที่ครั้งหนึ่งเคยพัง แต่ตอนนี้กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยมือของผู้ที่เคยพลาดมาก่อน จบ